สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันหลวงปู่ดิษ มาเว้าสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับส่วนตัวเลขสิเป็นจังไดอันนี้บ่มีผู้ใดบอกได้ครับผมบ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคนหาแนวทางทุกคนมาฝากทุกคนแล้วก็หาความฝันมาฝากครับผม ปู่ดิษครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝัน สองคืนซ้อนล่ะครับ ฝันสองคืนซ้อนติดๆเลยครับ เพิ่นบอกว่า ลองพิจารณาเบิงเพิ่นฝันแล้วบ่พอตื่นเช้ามา เพิ่นก็เลยมาจุดธูป เลขให้ครับผม ปู่ดิษ เพิ่นอยู่ยโสครับ เพิ่นอยู่ยโส เพิ่นฝันเพิ่นก็เลย ได้เอามาเว้าสู่บ่าวหนองฟัง แล้วบ่าวหนองก็เลยว่าเอามาเว้าลงช่องให้ทุกคนได้ ฟังนำเพื่อจะได้รับโชคไปนำกันเพิ่นฝันบ่ยาวครับเพิ่นก็เว้าบ่ยาว เพิ่นก็เว้าสั้นๆเพิ่นบอกว่า อันปู่ฝันมาสองคืน ฝันเห็นพระพุทธรูปหาองค์ มาลอยวนปู่หารอบ แล้วก็สองคืนติด ปู่แล้วบอกมาจั่งซี้ บัดนี้เราก็เลย ตื่นเช้ามาเพิ่นก็เลยมาจุดธูปเลขอีกครับผม แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ เลขธูปนั่น ในในกองในร่างนั่น มีแต่เลขสองตัว เป็นเลขธูปสองตัวเหมือนที่บ่าวหนองจุดอยู่กระท่อมแต่ ปู่เพิ่นจุดได้เลขสามตัว อันนี้คือเรื่องแปลกครับ จุดรอบแรกมือบวงสรวงหลวงปู่สวงเลขกับเขาแปดเก้าเพิ่นจุดได้แปดเก้าสี่ เพิ่นจุดได้แปดเก้าสี่งวดว่าหันที่บ่าวหนองไปบวงสรวงหลวงปู่นั่น อยู่ยโสนะครับอยู่วัดบ้านดอนหวาย มามือนี้ปู่แล้วก็จุดอีกครับเพิ่นบอกว่าให้ไปลองพิจารณาเอา เพิ่นจุดให้ได้สามตัวเหมือนเดิมทั้งๆที่ เลขในกระปุกมีแต่เลขสองตัว ปู่แล้วจุดได้สามตัวสองครั้งนี่ครั้งที่สองครับ เราก็แจ็คสิว่าจังไดบ่าวหนองก็ได้ถามว่า ปู่สิแปลเลขเป็นแบบใด ปู่สิแปลเลขเป็นแบบใด ตอนแรกเพิ่นให้เลขแปลมาให้ก่อนบ่ทันได้ให้เลขถูกเด้เพิ่นให้เลขแปลมาก่อนปู่แล้วแปลเด้อ มี พระพุทธรูปหาองค์ ลอยลอยวนปู่หารอบ แล้วก็นอนฝันสองคืนก็เป็นหนึ่งหางห้าห้าสอง แล้วก็อีกหางหนึ่งก็คือ ห้าเก้าหก ที่ปู่เราแปลให้ได้ปู่เราให้ห้าเก้าหก ห้าเก้าเก้าที่ปู่เราแปลให้ แล้วบังเอิญ เห็นเลขธูปแล้วบ่าวหนองยังขนลุกเลย ปู่เรา จุดธูปได้ เก้าห้าหกครับ ปู่เราจุดธูปได้เก้าห้าหก เลขอาจสิหลายหางแน่เพราะว่าหยังปู่แล้วก็แปลให้ นะครับเนาะคันจะเอาแต่เลขธูปเลย ก็ได้อยู่แต่ว่าบ่าวหน่องก็อยากให้ปู่แล้วแปลเลขให้คือกัน บ่าวหน่องเก็บทุกรายละเอียดปู่เลยเด้ บ่าวหน่องเก็บทุกรายละเอียดปู่เลยเพราะว่าหยังเดี๋ยวคนก็ถามว่า เลขนั่นเลขนี้อีกบ่าวหน่องก็เลยว่าเอาให้เลยเธอเดียว นะครับเนาะเอาลองฟังลองพิจารณาบ้างครับเด้ออันนี้เว้าฝันต่อหน้าปู่สวงเลยล่ะนี่ เลขปู่เด้อ แล้วตี พระพุทธรูปห้าองค์ ลอยวนปู่ ลอยวนปู่ดิษหาหาหารอบ แล้วก็ปู่ ฝันสองคืนติดปู่แล้วก็ตีให้ห้าห้าสอง อันนี้ ตีกันแบบเห็นเห็น แล้วก็ ปู่แล้วก็ตีให้ก็คือ ห้าเก้าหก แล้วก็ห้าเก้าเก้า อันนี้คือตีจากพระพุทธรูปนั่นล่ะเพิ่นว่าแล้วก็ จุดธูปได้เก้าห้าหก อายุหลวงปู่ ห้าสิบเอ็ดปี สิบห้าพรรษา อ่าลองมันนะครับเด้อลองเบิ่งอันนี้ ก็ลองพิจารณาเอาเนาะครับเนาะบ่าวหน่องได้เลขมาบ่าวหน่องก็จะ บ่แน่ครับงวดนี้ถ้าได้รับโชคบ่าวหน่องอาจจะไปวัดบ้านดอนหวายอีกรอบนึงก็ได้ นะครับเนาะบ่าวหน่อง ตอนแรกว่าจะให้โทรหาปู่ละบ่าวหน่องบ่โทรครับรบกวนหลวงปู่ซื่อๆ บ่าวหน่องก็เลย ให้ปู่เพิ่น พิมพ์ตัวเลขมาให้แล้วก็พิมพ์ความฝันมาให้ นี่ครับเลขของปู่ดิษครับลองพิจารณามันครับเด้องวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ด งวดว่าหันที่บ่าวหน่องไปเฮ็ดคลิปนั่น เลขเพิ่นจุดได้แปดเก้าสี่ หลายคนก็ได้แปดเก้าสี่เอ้ยบางคนก็ถูกถูกแปดเก้า ถ้าผู้ใดบ่เคยถ้าผู้ใดจำคลิปบ่ได้ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปได้ครับ มือบวงสรวงหลวงปู่สวงนะครับงวดว่าหันนะ แล้วก็ ไอ้ยังอะ คำมา เลขลาวก็ออกหกสามมื้อนะ มีคนไปจุดธูปได้หกสาม แล้วก็เลขเลขมื้อนั้นมีคนไปจุดธูปเนาะมีผู้เฒ่าหาคน มีผู้เฒ่าหาคน ไอ้โอแมน เออเออมีผู้เฒ่าหาคนจุดธูปเลขได้หกสามทั้งห้าคน แล้วก็ปู่แล้วก็บอกเลขสองหนึ่งมันไปออกออมสิน หก ไอ้ห้าหกสามกับสองหนึ่ง มื้อนั้นออกเลขออมสินครับ หกห้าสามเออห้าหกสาม ห้าหกสามกับสองหนึ่งไปออกเลขออมสิน มันบ่ออกเลขใหญ่แต่ว่าเลขธูปที่ปู่แล้วจุดให้ในกระท่อมมื้อนั้นแปดเก้าสี่มันก็ไปออก เลขใหญ่แปดเก้าหลายคนก็ได้โชคเนาะครับเนาะ อ่ะจังไดงวดนี้ปู่แล้วฝันต่องวดให้ครับ ลองคิดพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ ห้าห้าสอง ห้าห้าสอง ห้าเก้าหก แล้วก็ห้าเก้าเก้า นะครับเนาะเลขธูป เก้าห้าหก อันนี้คือเลขธูปครับ มักบ่มักอะพิจารณาเอา เดี๋ยว บ่าวหน่องรอแม่จิตอยู่ตอนนี้แม่จิตกะ สิให้บ่าวหน่องมาจุดธูปปู่ให้อีกคือเก่า เดี๋ยวรอเพิ่นก่อนจะเข้าเดี๋ยวบ่าวหน่องกะสิ บ่ฮู้ว่าเพิ่นฝันแบบใดหรือว่าฝันจังใด เพิ่นบอกว่าให้บ่าวหน่องจุดธูปปู่ให้อีกเพราะว่างวดที่แล้วแม่จิตเพิ่นก็ ฝันเห็นรถปู่ ที่จอดอยู่วัดไผ่ เลขก็เข้าแปดเก้าครับ หลายคนก็ได้โชคหลายคนก็ถามหาบอกว่ามื้อใดแม่จิตสิมาเพิ่นมาแล้วครับแต่ว่า ให้บ่าวหน่องคุยกันรายละเอียดเพิ่นอีกรอบนึงก่อน ว่าเพิ่นสิว่าจังใดให้จังใดอีก แล้วก็จุดธูปอีกนะครับเนาะอ่ะจังใดงวดนี้ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเลขปู่ดิษครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ด ฝันมาสองคืนติดๆเลยสั่น สองคืนติดๆเลยลองพิจารณาเบิ่งเพื่อมีตัวใดตัวหนึ่ง ถูกตาถูกใจ กับบ่แน่ครับเฮาอาจจะมารับโชคไปนำกันครึ่งงวดว่าหันก็ได้ที่ปู่แล้วจุด ธูปได้อยู่กับทอมปู่มื้อนั้นแปด แปดเก้าสี่นะ นะครับเนาะจะได้ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุขผู้สุขคนช่องบ่าวหน่องก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิหาตัวเลขมาฝากทุกคนคือเก่า ผู้ใดเว้าฝันหยังมาบ่าวหน่องก็สิมาเว้าสู่ฟังให้ทุกคนได้รับโชคกันนะครับเนาะก็ใจเย็น เดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงให้เดี๋ยวบ่าวหน่องถามพรเรียนามก่อนว่า มื้อนี้หรือ งวดสุดทรงท้ายนี่ โค้งสุดท้ายนี่มีเลขตัวใดให้บ่ เดี๋ยวจะมาฟังกันนะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุขผู้สุขคน ก็ขอให้ทุกคนสมหวัง งวดที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดสวัสดีครับ